สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเช้าของมื้อวันที่ 17 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวแลงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะตำลาว แลงนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพอเรามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มื้อนี้
นี่
ปู่มีอันไหนมาฝากค่ะปู่คะ
โอ้ยปูนี่ล่ะมาแพ้เขาใส่บุญนี่ละก็เลยจน จะเก่ากันผู้นั่งรถคันไหนมันออกคันนั้นนะ
อ๋อค่ะปู่
ผู้ก็เลยอันส่งทะเบียนกันไปให้เบิ่งนั่นล่ะเพราะว่าเอาลงให้เป็นเพียนบ้านนำแหน่
ค่ะปู่
อันนี้บ่แม่นหยังดอกเพราะว่าคันจะเก่าคันผู้นั่งคันไหนมันออกคันนั้นคือจังคันมื้อนั้นอุบัติเหตุก็ออกลาวเห็นบ่77
ค่ะ
คันนี้บ่เป็นหยังดอกแต่ว่า ผู้นั่งคันไหนมันสอบออกคันนั้นจังซี่นะ
ค่ะปู่
ผู้ก็เลยว่า เอาไปเปลี่ยนบ้านกันนะมื้อนี้สนอก
ค่ะ
อาเทียพ่อได้ค่าปลาทูปลากระป๋องสละ
ค่ะปู่
ว่าเอาเปลี่ยนบ้านก่อนเพราะว่ารัฐบาลเฮาก็ รอเบิ่งก่อนไหนผู้ชัดเจนกว่านี้ก่อน
ค่ะ
เมื่อคืนเพิ่นก็บ่ทันได้มาก็แสดงว่าสิเอาลาวก่อนล่ะเพราะว่าผู้ก็ตามเลขเก่าอยู่เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่
ตามเลขเก่าเอาไว้นั่นก่อนให้เพิ่นให้ชัดๆก่อนใจเย็นๆมันอีกโดนอยู่ดอก
ค่ะปู่
เอา
เอาแคนๆนะคะปู่งวดเนี่ย
ค่า ฮะ
เอาแคนๆค่ะ FC เพิ่นว่าค่ะ
เอานี่ล่ะเอา นั่นล่ะเอาเขียนๆนี่ล่ะตามผู้ส่งไปแล้วขึ้นให้เพิ่นเบิ่งรถ
ค่ะปู่
ทะเบียนรถเห็นบ่คันเมื่อก่อนนั่นผู้นั่งไปก็มันไปชนกับมอเตอร์ไซค์ก็ออกเก็ดๆเลยเห็นบ่
ค่ะ
นั่นล่ะ อาจสิมีเสียงรบกวนเด้อเพราะว่าเพิ่นหลายองค์นำกันมานํกันเด้อ
เออว่าเป็นหยังค่ะปู่
อยู่หน้ารถก็เลย
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
อาจสิมีเสียงรบกวนแน่
ค่ะ
เพราะว่าลง เอาไปเที่ยวเพียนบ้านก่อนเฮาเนาะ
ค่ะปู่
นี่ก็สิออกกันเจ็บเข่าพอดีบัดนี้ก็เลย
เออค่ะปู่ เอาบุญอัน
ครับ
บุญอันใดนะคะอันบุญมาแผ่เขาบุญติค่ะปู่มื้อใดคะ
ฮะ แต่เขาได้บุญสงกรานต์นี่แหละเป็นที่ประพาป้ามาจากกรุงเทพนำ
โอ้ ค่ะ
จะพากันคุยกันเนาะเอาคลิปออกอันนี้ เก็บกัน
ค่ะปู่
นี่ละ ครับมันมีอันเอาสามตัวนำเด้อ
ตัวใดคะ
เอาสามตัวอาจจะเป็น ผู้เอาตาม ที่อันผู้ฝันนั่นล่ะตามเห็นผู้ล่ะมันเป็น959
959ค่ะ
สามตัวให้เพิ่นเฮาก็ตัดเด่นให้เพิ่นนำก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นก็เป็นทะเบียนรถนี่ล่ะผู้นั่งคันไหนออกคันนั้นเอาไปเที่ยวลาวก่อนมื้อนี่
ทะเบียนอัน5822นะคะปู่
แม่นอันนั้นก็ตัดเลนออกให้เพิ่นก็ได้นั่นก็ได้ตัดออกก็ได้ตัดสองตัวออกก็ได้
ค่ะปู่
ตัดออกสองตัวกันสามตัวก็เพิ่นยังจับใส่เอาก็จังค่อยจับใส่เอา
ค่ะ
มื้อแลงเนาะเพียนบ้านเนาะ2 ทุ่มเนาะ
2 ทุ่มค่ะปู่
2 ทุ่มกว่านี่ก็ให้โชคให้มันสู่ผู้สู่คนเด้อ
จ้าปู่
แห้งๆปังๆ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาปูนั่งคันไหนก็ออกคันนั้นล่ะว่าเงื่อนกัน77ก็มาตรงๆมันบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
ปันเห็นไม้ไผ่นั่นก็มา11เห็นบ้านก็ได้โดยมากจะป้าตั้งแต่เลขเป่านี่ก็ได้
อันคลิปที่ปู่ฝันเห็นไม้ไผ่นี่ออกลาวตั้ง3-4เที่ยพุ่นนะคะปู่
แม่นออก
มาลาวตั้ง 3-4 เที่ย
ทั้งเพียน ออกทั้งเพียนบ้านทั้งหยังเอาปู่ก็ฝันดีเนาะเห็นเขาตั้งสองกองอยู่หน้าบ้านเนาะ
ค่ะ
ก็มาทั้งลาวทั้งไทยไง
ค่ะปู่แม่นค่ะปู่ค่ะ
ใครได้เวลาไปล่ะ
เอาบ่เป็นหยังค่ะปู่ถ้าปู่ยากเดี๋ยวข้าน้อยมาเว้าใส่เองก็ได้ค่ะปู่ค่ะ
แต่บ่แม่นยันมีเสียงรบกวนแต่ดอกกูก็บ่ยากดอกเพราะว่านั่งทั้งรถอยู่
บ่ บ่มีเสียงรบกวนดอกค่ะปู่ ค่ะ
เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องนำเด้อ FC ก็เลยว่ามีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะปู่
กดไลค์กดแชร์ผู้ใดกดติดตามก็ให้รวยๆมื้อนี้ก็เลย
ค่ะ
เข้ารัฐบาลก็ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นค่ะปู่
ผู้จังนึงว่าโอ้ยผู้ให้ตัวกลับเอาก็เฮาก็กลับเอาแล้วเนาะปู่ก็ให้ทั้งสามตัวเนาะ
ค่ะปู่
แต่ผู้ดวงนี่ก็ได้ดอกเพราะว่ามันก็มาทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
362แม่มันก็ตัดอยู่ในหันมันก็ได้นะ
ค่ะปู่
เพราะว่าตามที่จริงนี่ ปู่มันก็บ่ให้เป็นโตได้นี่ปู่แปลไปซื่อๆได้นี่ก็เลยตามที่จริงเพิ่นให้เป็นต้นไม้นั่นล่ะ
ค่ะ
หน่อไม้สามหน่อแล้วก็ผู้น้ำปู่กันหาปู่ก็ตีใส่ให้มันก็ เข้าคักปานนั้นเด้ล่ะเนาะ
ค่ะ
ของรัฐบาลก็ได้อันนี้ก็ นี่ล่ะเป็นผู้นั่งคันไหนก็ออกคันนั้นล่ะรถก็เลย
<laughs> ได้ค่ะปู่
22กันเน้นรอด
ค่ะปู่
มาเป่าแท้ๆมื้อนี้
ค่ะ
ทั้งหน้านำนั่นล่ะตัดให้เพิ่นนำเอา
ค่ะ ค่ะปู่
อันนั้นก็เป็นเลขปู่ตามเน้ออันที่เลขกัน959อันน่ะ
ค่ะ
จำได้บ่เลขธูปอันน่ะ
จำได้ครับปู่
เลขธูปมันจะเป็น 995คือไหนบุก
แม่นค่ะปู่995ค่ะ
ปู่ว่าว่าเหนือนมาอหยังก่อ
959ค่ะ
959นั่นล่ะปู่ก็นั่นล่ะตัดไหนนำจับเพิ่นเอานำอยู่ในหั่นละ
ค่ะปู่
มันเป็นเลขธูปทูตามเลขเก่าอันนี้ก็เป็นอันใหม่นี่ก็เป็นนางทะเบียนรถคันไหนออกคันนั้น
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเปลี่ยนบ้านก่อนเมื่อแลง2 ทุ่มก็ได้ เฮ้น้ำปู หมดประเทศรถผู้ใดติดตามก็ได้
ค่ะปู่
เพราะว่าปู่ก็อยากให้ได้ทุกคนนั่นล่ะพูดจังหนึ่งเพิ่นก็บ่มีฮอด ค่าลูกไปโรงเรียนพุ่นล่ะปู่ก็เลยปล่อยให้ทางรัฐบาลก่อน
ค่ะ
เพิ่นก็สิได้เฮนำปู่อยู่ล่ะผู้ติดตามก็เลย
ค่ะปู่ ครบเวลาพอดีละค่ะปู่หาเทียบปู่ยากเนาะค่ะปู่เนาะ
เอาไอ้มีโชคมีหมันโชคทุกคนเด้อมื้อแลง2 ทุ่มครึ่งเด้อ
ค่ะ
เฮงๆปังๆเด้อเอาไอ้โชคๆมันๆเนี่ยจับเงินแสนเงินล้านมื้อแลงก็เด้
ค่ะปู่
เฮงๆปังๆสุขทุกคนเอา
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กับนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางตำลาวมื้อแลงนี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะ5822นะคะ5822 995 959นะคะแล้วก็ตัดออกมาจาก4ตัวก็จะเป็น58กับ22ค่ะพ่อพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ สำหรับแนวทางตำลาวแลงนี้ค่ะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลนะคะใน เช้านี้แนวทางของปู่วัดป่าอุดรค่ะก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ